วันนี้คุณชายน้อยอยากกินไก่ผัดพริกหยวก อีแม่ก็พอดีพอดีเลยเมื่อวานซื้อไก่สับมาพอดีเลยจ้า ก็เลยเอามารวนให้แห้งแบบนี้นะจ๊ะ รวนไก่ให้แห้งแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยจ้า อมหวานนิดๆนะจ๊ะ น้ำตาลหน่อยๆ แล้วก็ซอสหอยเทลงไปเลย พริกไทยนิดหน่อยนะจ๊ะ ลูกชายไม่กินเผ็ด อันนิดนิดนิดนะแม่นะ แล้วก็คนอของที่นี่นะคะ เค็มมาก ขอบอก ใส่นิดเดียวนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนอของสวีเดนน่ะ เนี่ยจ้า แล้วก็ใส่ผักตามชอบเลย อยากกินอะไรก็ใส่อันนั้น พอดีลูกชายบอกว่าอยากใส่พริกหยวก อีแม่ก็แถมต้นหอม ก็แถมหัวหอม มันจะได้ดูสวยงามนะลูกนะ กินไปเถอะ กินให้แม่หน่อยนะ นี่จ้า เติมด้วยน้ำนิดหน่อยนะ เพราะว่าเค็ม แล้วก็บวกลูกชายชอบกินน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกมันพอดีอะไรแบบนี้ นี่จ้าหน้าตา